สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนซิตี้ก่อนนะครับตามคำสัญญานะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับผมจะไม่ preview เลยนะจะใส่กันแบบยาวๆไปเลยนะครับในรูปแบบนี้ผมเอาทำตามที่แฟน YouTube แนะนำนะครับแต่ถ้าการจัดรูปแบบนี้ถ้าท่านไม่ชอบหรือมีคำคอมเมนต์แนะนำดีๆอะไรนะครับช่วยคอมเมนต์และบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะกลับไปอ่านนะครับ เริ่มต้นข่าวแมนซิตี้ในวันนี้ก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อน แล้วก็ตามด้วยโปรแกรมการแข่งขันของแมนซิตี้ในช่วงเวลา2เดือนนี้นะว่าถ้าแฟนแมนซิตี้ดูแล้วเนี่ยซิตี้น่าจะเก็บชัยต่อเนื่องไหมผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์นะ เริ่มต้นจากผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 นะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล 3-1 คริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้เบอร์ลี่ 0-3 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะสเปอร์ 3-0 ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้วูฟแฮมป์ตัน 1-2 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะลีดส์ยูไนเต็ด 4-2 เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ฟูแล่ม 0-2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะแข่งขันกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 01:00 นนะครับรวมถึงคู่เชลซีกับนิวคาสเซิลด้วยเช่นกันนะครับทีนี้มาดูอันดับตารางคะแนนกันนะครับว่าหลังจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 24 เนี่ยแข่งเสร็จนะครับตามภาพครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังมีโปรแกรมตกค้างอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับเขาจะแข่งขันกันในคืนวันพุธก็เข้าสู่คืนวันพฤหัสนั่นแหละนะครับ อันดับ 1 ตารางคะแนนคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง 23 นัดมี 53 คะแนนนะครับถ้าในวันพฤหัสนี้วันพุธนะครับพุธกลางคืนเก็บ 3 แต้มได้ เขาจะนำห่างอันดับ2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึง 10 คะแนน นำห่างเลสเตอร์นำห่างลิเวอร์พูลถึง 16 คะแนน ถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมาก แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปครับมันก็เป็นเกมการแข่งขันนะครับที่จะต้องลุ้นกันให้ครบ 38 นัดนะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะเกมในวันพุธเนี่ย แมนซิตี้ไม่น่าพลาดนะครับแล้วเขาจะเก็บ3แต้มได้จะแข่ง24นัดมี56คะแนนนะครับผมเดาไว้ก่อนเลยนะอันดับ2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง24นัดมี46คะแนนเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็มี46คะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียแมนยูดีกว่าบวก3นะครับลิเวอร์พูลอันดับ4นะครับแข่ง24นัดมี40คะแนนนะครับแล้วตามดูอันดับ5อันดับ5เชลซีนะครับมีเกมตกค้างอยู่เหมือนกันจะเล่นในวันจันทร์นะครับคืนนี้นะครับก็เชลซีได้เก็บ3แต้มได้นะครับจะมี42คะแนนแซงลิเวอร์พูลขึ้นอันดับ4ทันทีนะครับในกรณีที่เชลซีชนะนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เหมือนกันนะครับถ้าเก็บชัยได้ก็จะแซงลิเวอร์พูลเหมือนกันโอ้มีแต่คนแซงทั้งนั้นเลยนะลิเวอร์พูลเนี่ยอันดับ7เอเวอร์ตันอันดับ8แอสตันวิลล่าอันดับ9สเปอร์นะครับ แล้วก็อันดับ10อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลโหผมดูนะ ดึกผมก็ดูผมอยากเห็นมาร์ตินโอเดนการ์ดอ่ะสุดยอดครับมาร์ตินโอเดนการ์ดเนี่ยน่าเซ็นถาวรจริงแต่มาดริดเขาไม่ปล่อยนะ อาร์เซนอลแข่ง24นัดมี34คะแนนค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับนี่คืออันดับตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีโปรแกรมแข่งเมื่อไหร่บ้างนะครับวันพุธนี้นะ ตี 3:15 น.ก็วันพฤหัสนะครับก็จะเป็น อะไรนะ เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เอเวอร์ตันเพิ่งเล่นในบ้านนะครับแพ้ฟูลแลมแบบสุดช็อกมานะครับผมยังไม่ได้ดูไฮไลท์เลยนะว่าไปแพ้ได้ยังไงเนี่ยนะครับหลังจากนั้น อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับกันมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่า2เกมเนี่ยซิตี้หนักนะ แล้วก็มาต่อกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โบรุสเซียมึนเช่นกัดบักนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะเล่นที่กรุงบูดาเปสต์นะครับได้สนามแข่งแล้ว แล้วพอแข่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเสร็จนะครับพักประมาณ2วันกับ3วัน แมนซิตี้จะเล่นในบ้านรับกันมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยคือทีมของเดวิดมอยและเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ยฉะนั้น 3-4 โปรแกรมของซิตี้เนี่ยแต่ข่าวดีคือเขาจะได้เควินเดบรอยกลับมาเดี๋ยวมีในสกู๊ปเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับแข่ง เล่นกับเวสต์แฮมเสร็จแมนซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับศึกเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะแข่งขันในวันที่ 6 มีนาคมนะครับ แล้วก็ฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันเนี้ยฟูแล่มกำลังหนีตายอยู่นะครับก็ต้องสู้ซิตี้นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 2 นะ ก็จะเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเดี๋ยวรอดูยูฟ่ากำหนดดีกว่านะครับก็จะเล่นกับกัดปักต่อและตามด้วย FA คัพรอบ 8 ทีมเจอกับเอเวอร์ตันอีกแล้ว เอฟเอคัพรอบ 8 ทีมเนี่ยมันเป็นถ้วยที่มีมนต์เสน่ห์นะครับมันน็อกเอาท์กันได้นะครับเอเวอร์ตันจะเล่นในวันที่ 20 มีนาคมนะครับ 4 ทุ่ม แล้วก็เจอกับเลสเตอร์นะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ 3 เมษายนนะครับ 3 เมษายนโอ้โหหนักนะเนี่ยดูโปรแกรมแล้วเนี่ยแล้วก็มาเล่นกับลีดยูไนเต็ดในบ้านนะครับ 10 เมษายน เจอกับแอสตันวิลล่าไปเยือนอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่น รอบชิงชนะเลิศ บอลอะไรคาราบาวครับ แมนซิตี้จะเจอกับสเปอร์นะครับที่เวมบลีย์ก็ตามนี้นะครับมันเป็นโปรแกรมที่หนักนะผมเชื่อว่าทีมที่เล่นบอลยุโรปเนี่ยหนักทุกทีมนี่คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงของเดือนมีนาคมและเมษายนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกกันนะครับ5สิ่งที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกนัดที่24นะครับเกิดอะไรขึ้นกับเกมการแข่งขันบ้างนะครับเรื่องราวที่1ความพ่ายแพ้นะครับความพ่ายแพ้ของครอปอะไรหลายอย่างนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บ3แต้มเหนือสเปอร์ได้และ เป็นจ่าฝูงรับวันวาเลนไทน์เดย์นะครับนี่คือสิ่งที่แมนซิตี้นะครับเป็นจ่าฝูงนะในช่วงวันวาเลนไทน์ โอกาสเป็นแชมป์สดใสเหมือนกันนะครับในส่วนของเรื่องที่2ที่เกิดขึ้นพรีเมียร์ลีกนัดที่24ก็คือความทุกข์ของสเปอร์ ตอนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์เนี่ยจะทราบถึงสถานการณ์ในสโมสรนะครับผมต้องขออภัยแฟนสเปอร์นะครับที่ไม่ได้ทำข่าวเลยเดี๋ยวจะทำให้นะครับวันนี้ขอทำซิตี้ก่อน เรื่องราวของสเปอร์เนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ดีนะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างอาลี่เบลและมูรินโญ่ เนี่ยครับ สำคัญนะ เรื่องที่3ครอปยอมรับครับว่าเขาไม่สามารถที่จะไล่ ซิตี้ได้ให้ลดช่องว่างไง ไม่ได้ยอมแพ้นะครับเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้ยอมแพ้แต่เขายอมรับว่าเขาไม่สามารถลดช่องว่างซิตี้กับลิเวอร์พูลได้ตอนนี้ห่าง13ถ้าวัน พฤหัส แมนซิตี้เก็บชัยเหนือเอเวอร์ตันได้เขาจะห่าง16เลยนะครับเตะเท่ากันด้วยนะตอนนี้เขาเตะน้อยกว่า1นัดเนี่ยนะครับก็เรื่องที่4พรีเมียร์ลีกก็คือโอบาเมยองเมื่อคืนผมดูนะครับ hat-trick hero ลูกแรกผมชอบมากเลยสเต็ปการสับขาของโอบาเมยองและ speed ต้นน่ะความเร็วอ่ะจัดจริงๆครับ ลากเข้าไปยิงอย่างนั้นได้นะครับแล้วก็โอ้โหผมยอมรับเลยว่าโอบาเมยองสุดๆนะครับคุณค่าของโอบาเมยองผมใช้คำนี้เลยนะแล้วก็เรื่องที่5สุดช็อกเมื่อคืนฟูลแลมชนะอะไรนะเอเวอร์ตันได้ยังไงเนี่ยนะครับก็ได้ประตูจากจอชมาชานะครับจอชมาจ้า อะไรนะจอชมาจ้านะครับนั่นนะครับยิง2ลูกนะครับก็ถือว่าฟูลแลมนี่สุดช็อกจริงๆนะครับนี่คือ5เรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ป กาดิโอล่ากันนะครับวันนี้เป๊ป กาดิโอล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับในเกมการแข่งขันนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สุดสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับเป๊ป กาดิโอล่ายอมรับนะครับว่าเราไม่มีผู้เล่นระดับโลกที่จะลงมาเปลี่ยนเกมได้อย่างลีโอเนลเมสซี่เนย์มาร์และก็คิเลียนเอ็มบัปเป้หรือคริสเตียโนโรนัลโดแต่เราเล่นกันเป็นทีม สิ่งที่เป๊ปพูดในวันนี้นะครับพูดถึงว่า เราสร้างทีมในรูปแบบของเราที่ไม่มีดาวเด่นระดับโลก เป๊ปบอกนะครับว่าผู้เล่นหลายคนในตอนนี้นะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีคุณภาพอย่างเพียงพอที่จะเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็พาสโมสรเนี่ยคว้าแชมป์ ลองย้อนกลับไปนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับในเกมที่ซิตี้อ่ะแพ้สเปอร์แล้วก็ช่วงระยะเวลาแรกๆที่แพ้หลังจากนั้นซิตี้เก็บชัยชนะ16นัดรวดคลีนชีทถึง7นัด เนี่ยครับ ถือว่าเป็นเกมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับเป๊ปที่ทำได้ในเวลานี้นะครับเรามีช่วงเวลาที่เหลือเชื่อในเวลานี้นะและเราจะทำมันต่อไปนะครับก็คือช่วงที่ทีมใหญ่สะดุดเราต้องโกยแต้มให้ห่างประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เป๊ป กาดิโอล่าพูดไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซานดราซินเชนโกกันนะครับเรื่องราวของอเล็กซานดราซินเชนโกเขาพูดอะไรในสื่อนะครับเขาพูดถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวแมนซิตี้ครับ เรื่องราวของซินเชนโกเนี่ยรู้สึกว่านะครับในช่วงระยะเวลานี้นะครับความสนุกความเฮฮาในห้องแต่งตัวของแมนซิตี้นะครับเหมือนกับว่าฤดูกาลนี้เขาจะคว้าแชมป์เลย ซินเชนโกรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ในโมเมนตัมของการที่นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับและเขาก็สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมแกร่งอย่างสเปอร์ได้3-0เนี่ยเป็นชัยชนะติดต่อกัน16นัดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับซินเชนโกยอมรับนะครับว่าในห้องแต่งตัวทุกคนเนี่ยมีความสุขมากนะครับความรู้สึกการเป็นแชมป์ปี 2018 มันเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นเดี๋ยวปี 2018 2019 ปีเอาการลุ้นแชมป์ผมพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย ได้แชมป์ผมจำไม่ได้นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจไงว่าได้แชมป์ปีไหนบ้างแต่ว่าความรู้สึกการเป็นแชมป์เนี่ยมันเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวของแมนซิตี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่านะหลังจากนี้นะครับเราจะต้องมีงานหนักและเราจะต้องทำตามที่เราตั้งใจไว้นะครับก็คือซินเชนโกมองว่ามันยังไม่ใช่งานง่ายหรอกแต่มันคือบรรยากาศของการลุ้นแชมป์เป็นแชมป์นั่นเองนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนซิตี้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัปเดตนะครับอาการบาดเจ็บของเควินเดบรอยกันนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับมีนอกจากเดบรอย เนี่ยเดี๋ยวเอาตามกำหนดการกันนะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวไปเจาะข่าวเป็นรายคน อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะของแมนซิตี้ที่มีอยู่ในตอนนี้และกำหนดการกลับมานะครับ เควิน เดบรอยบาดเจ็บ hamstring นะครับกำหนดการจริงๆจะกลับมาซ้อมในวันที่ 27 นะครับ 27 กุมภาพันธ์คือจะได้ลงสนามในเกมที่เจอกับเวสต์แฮม แต่วันนี้ข่าวล่าสุดก็คือ น่าจะซ้อมวันพฤหัสนี้ได้หรือไม่ก็เป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพราะว่า เหมือนแพทย์จะยืนยันแล้วนะว่าเดบรอยเนี่ยซ้อมได้วันนี้หรือพรุ่งนี้ละนะครับแต่ว่าในสื่อเขาคาดไว้ว่า 27 นะครับที่จะลงสนามได้ในส่วนของอีคายกูโดกันนะครับเจ็บโคนขาหนีบที่กระเพกออกไปในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันน่ะก็เป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ร้ายแรงนะครับก็จะลงสนามได้ในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในวันที่ 17 นี้วันพฤหัสนี้นะครับกูโดกันกำลังฮอตเลยนะแล้วเขาก็ลุ้นเป็นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับในส่วนของเฟอร์นันดินโญ่เนี่ยบาดเจ็บที่ต้นขานะครับแต่อาการบาดเจ็บของเฟอร์นันดินโญ่เนี่ย ก็ดูเหมือนว่านะครับเขาจะกลับมาในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันได้นะครับต้องรอดู line up กันส่วนคนนี้หายไปแน่นะครับนาธานอาเก้นะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ไม่น่าจะกลับมาเล่นได้อีกหุ้ยข่าวร้ายเนี่ยเดี๋ยว ไม่น่าจะกลับมาเล่นได้อีกผมไม่แน่ใจนะเป็นอาการบาดเจ็บแบบไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราติดตามข่าวต่อไปแล้วกันนะครับอาเก้นี่นะ ส่วนผู้เล่นติดโทษแบนของแมนซิตี้ไม่มีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตลาดนักเตะบ้างนะครับมันจะสลับกันไปทีละเรื่องละเรื่องในช่วงเวลาของข่าวนะครับเรื่องราวของเอเมริกลาปอตนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับสนใจที่จะดึงลาปอตไปร่วมทีมนะครับในสื่อต่างประเทศบอกว่านะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเสนอแมนซิตี้เนี่ยเตรียมเงินก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ราคาประมาณ57ล้านปอนด์นะครับเพื่อจะเสนอขอเซ็นสัญญากับเอเมริกลาปอตเซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้นะครับท่าทีของเป๊ปผมไม่แน่ใจว่าจะขายไหมแต่ผมเชื่อว่าเป๊ปยังไม่ขายใครหรอก ลาปอตนะครับเล่นให้กับแอตเลติกบิลเบาเนี่ย222 นัดก่อนมาอยู่กับเป๊ปในปี 2018 นะครับแล้วก็ถือว่าตั้งแต่บาดเจ็บเป็นต้นมานะเขาเล่นได้ไม่เหมือนเดิมผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะอาการบาดเจ็บหนักของลาปอตตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับเขาเล่นได้ไม่เหมือนเดิมวันนี้เรอัลมาดริดต้องการเซ็นสัญญากับเขานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เป๊ป กาดิโอล่ากับสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ จาก ความห่างของคะแนนคล็อปยอมรับนะครับว่าเขาไม่สามารถลดช่องว่างระหว่างคะแนนระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลได้ นี่คือสิ่งที่คล็อปทำไม่ได้นะแต่คล็อปเขาไม่ได้ยอมแพ้นะครับเป๊ป กาดิโอล่านะครับได้ออกมาพูดถึงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่าเขาจำบทเรียนได้ เราเคยมีอันดับที่ดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับแต่คนเรามันพลาดกันได้ ผมไม่เคยพูดเลยนะว่าผมกาชื่อลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นแชมป์ ลิเวอร์พูลยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้เป๊ปพูดประมาณนี้นะครับผมเอาสั้นๆพอนะ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องสถิติเหรอ16 นัด คงไม่พูดแล้วนะมาที่เรื่องราวของการเสริมทัพ กองหน้า5คนดีกว่านะครับ ในสื่อต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเคยได้ฟังนะว่าซิตี้เนี่ยเตรียม list นักเตะไว้5คนนะครับนำโดยอันดับ1นะครับโรเมลู ลูคาคูอันดับ2เอลริงฮาลัน2คนนี้คือนักเตะที่เป๊ปชอบมากอันดับ3เป็นแดนนี่อิงนะครับอันดับ4เป็น อะไรชื่ออะไรนะของเป็นกองหน้าของเบนฟิก้าดาวินนูเนส แล้วก็เป็นลาติโรมาติเนสอีกคนหนึ่งนะครับกี่คนแล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะ เมื่อกี้เหมือนจะทำนิ้ว <laughs> แต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับดีลของเอลริงฮาลันนะครับกับดีลของลูกาคูเนี่ยเป็น2ดีลที่เป๊ปชอบมากที่สุด ส่วนดีลของลาติโรมาติเนสนะครับเดี๋ยวจะมีในข่าวนะครับว่าในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์มิลานเนี่ยเขายังไม่ได้เซ็นนะครับ นั่นก็หมายความว่าการเชื่อมโยงระหว่างลาติโรมาติเนสกับแมนซิตี้เนี่ยอาจจะกลับมาอีกครั้งนะครับส่วนแดนนี่อิงก็จะมีประเด็นของเขาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีหลังนะครับแล้วก็ส่วนดาวินนูเนสเนี่ยกองหน้าของเบนฟิก้าเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีรายละเอียดของข่าวตรงนี้มากแต่ที่แน่ๆนะครับเอลริงฮาลัน ลูคาคูเนี่ยเป็นดิวที่เป๊ปสนใจมากนะครับโดยเฉพาะฮาลันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของคินชิตไม่พูดแล้วนะครับเพราะว่าผมพูดไปหมดแล้วเนาะ เรื่องราวของ Florian Neuhaus Florian Neuhaus นะครับเป็นนักเตะกองกลางนะครับ playmaker ของสโมสรโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีคิวที่จะต้องเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักนะครับวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิในเกมที่จะแข่งขันในนัดหน้าเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสเห็นฝีเท้าของนอยส์เฮาส์แล้วนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะคิกเกอร์นะเขาได้มีการพูดถึงนอยส์เฮาส์นะครับว่าเป็นนักเตะที่เจอร์เกนคล็อปส์เนี่ยโปรดปรานนะครับเป็นโปรดปรานเลยแล้วก็มีการมองกันว่าสโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจนอยส์เฮาส์อยู่ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้สัญญาของเขาเหรอ ถึงปี 2024 นะครับฉะนั้นการเซ็นสัญญากับนอยส์เฮาส์ต้องเป็นเงินละนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะว่าลิเวอร์พูลจะเอานอยส์เฮาส์เนี่ยมาแทนวานาดุมนะครับซิตี้ก็สนใจคนนี้เช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาติโรมาติเนสกันนะครับเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เป๊ปกาดิโอล่าเนี่ยเคยตกเป็นข่าวนะครับวันนี้นะครับตามรายงานจากดอบาลอนนะครับว่าลาติโรมาติเนสนะครับ ต้องการมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ผมไม่รู้เข้าใจเหมือนกันนะว่าเอายังไงกันแน่เนี่ยลาติโรนะล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้เลยว่าลาติโรมาติเนสครับต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์มิลานนะครับแต่ในวันนี้นะเช้าวันนี้เนี่ยปรากฏว่าลาติโรนะครับเขารู้สึกว่าการอยู่กับการเล่นในกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีเนี่ย มันไม่ได้ดึงดูดเอ้ย ยังไงเนี่ย ในสื่อเขาบอกว่าดอนบาลอนบอกว่าตัวของเลาติโรมาติเนสครับต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า เพราะลีกนี้เป็นลีกที่น่าสนใจมากกว่านั่นเองนะครับนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนใจเลาติโรมาติเนสแล้วนะครับก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สนใจเขาด้วยอยู่เช่นกันนะครับก็เลาติโรนะครับค่าตัวในการย้ายทีมในสื่อบอกไว้ว่า ต้องมีข้อเสนอมากกว่า70ล้านยูโรนะครับให้กับอินเตอร์มิลานพิจารณาเลาติโรมาติเนสถึงจะย้ายทีมได้นี่คือสถานการณ์ของการย้ายทีมของเลาติโรมาติเนสครับกับแมนซิตี้ที่น่าติดตามนะครับ70ล้านยูโรมากกว่านี้จ่ายได้เลยนะแมนซิตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่อิงส์นะครับสัญชาตญาณการยิงประตูเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป๊ปชอบนะครับเป๊ปกาดิโอล่านะครับได้เห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะแพ้วูฟแฮมป์ตันนะครับแต่การจบสกอร์การเล่นของแดนนี่อิงส์นะครับช่างดึงดูดเป๊ปกาดิโอล่าเหลือเกินนะครับในสื่อต่างประเทศมองไว้นะครับว่าเป๊ปกาดิโอล่านะครับยังคงมีความชอบในแดนนี่อิงส์เป็นการส่วนตัวอยู่นะครับแต่การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเนี่ยมันต้องแข่งกันหลายดีลนะครับก็เมื่อกี้เป็นข่าวกับเลาติโลฮาลันแล้วก็นักเตะคนอื่นๆอีกนะครับฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่าดีลของแดนนี่อิงส์นะครับต้องดูการต่อสัญญาฉบับใหม่ของแดนนี่อิงส์ก่อนว่าเขาจะต่อใหม่หรือเปล่าก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดาบิด เดเคอากันเฮ้ยเดี๋ยว แกรี่ เนวิลพูดอะไรออกมาเมื่อคืนนี้หลังจากที่ดาบิด เดเคอาพลาดนะครับ คือในสื่อต่างประเทศพูดอย่างนี้ครับ แกรี่ เนวิลพูดในรายการ Sky Sports เนวิลบอกว่าความผิดพลาดของ DKR ถ้าใครสังเกตอย่างต่อเนื่องนะ ในช่วงของ 7-8 นัดหลังสุดนะครับ DKR พลาดตลอด และตัวของแกรี่ เนวิลเชื่อว่านะการที่ DKR พลาดอย่างเงี้ยถ้าโค้ชเป็นเป๊ป กาดิโอล่าหรือเป็นเจอร์เก้นคล็อปเขาจะต้องเลือกขาย DKR ออกไปแน่นอน เนี่ยครับนี่คือคำพูดของแกรี่ เนวิลนะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของตัวเองด้วยอ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของผมนะผมต้องแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะว่า DKR เป็นผู้เล่นระดับโลกนะครับถ้าใครรู้จักนิสัยของเป๊ปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักนิสัย ของเป๊ปเท่ากับตัวเขาเองมากที่สุด ผมเชื่อว่านะเขาจะดึงศักยภาพของ DKR กลับมา เขาจะไม่ขาย DKR ทิ้งแน่นะครับในส่วนของความเห็นของแกรี่ เนวิลเนี่ยมันก็มีทั้งคนสนับสนุนและไม่สนับสนุนนะครับผมก็พูดกลางๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแล้วก็แฮร์รี่เรดแนปนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับเครือญาติกันนะครับคืออย่างนี้ครับมันมีเรื่องอยู่ที่ว่าตอนที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยคุมเชลซีอยู่นะครับ ตัวของแฮร์รี่เรดแนปนะครับได้ส่งข้อความไปให้กับแฟรงค์แลมพาร์ดทราบนะว่า นักเตะที่คุณควรจะเซ็นสัญญาก็คือจอห์นสโตนในช่วงของการเสริมทัพนี้ ปรากฏว่าแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ได้เลือกเซ็นสัญญากับจอห์นสโตนครับ แฟรงค์แลมพาร์ดก็ไปเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะนักเตะที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเซ็นสัญญามาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงทุกคนเลยและเขาก็เป็นผู้เล่นระดับโลกในอนาคตด้วยนะครับแต่ว่าในตัวของแฟรงค์แลมพาร์ดพลาดตรงที่ว่าคุณจะต้องมองกองหลังอย่างจอห์นสโตนเข้ามาซึ่งในตอนนี้จอห์นสโตนก็ตอบแทนคุณของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อย่างสุดยอดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่แฮร์รี่เรดแนปเนี่ยเขาแนะนำแฟรงค์แลมพาร์ดให้เซ็นสัญญากับจอห์นสโตนตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็ไม่ได้เซ็นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของอิคาย กุนโดกันกันนะครับในเวลานี้นะเขาคือ playmaker ตำแหน่งกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับกุนโดกันนะครับ11 ประตูกับอีก15 แอสซิสต์นะครับจาก ขออภัยนะครับ11 ประตูกับอีก2แอสซิสต์จากการลงสนาม15 เกมหลังสุดนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับกุนโดกันกดไปแล้ว13 ประตูนะครับจากทั้งฤดูกาลที่เล่นมานะครับถือว่าตอนนี้นะ กุนโดกันวัย30 ปีอะ แต่ฟอร์มยังสุดยอดอยู่ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับจะต้องออกมาชื่นชมกุนโดกันนะว่าคุณอายุเยอะแต่คุณก็ยังแบบทำผลงานได้อย่างสุดยอดสมควรกับผู้เล่นยอดเยี่ยมในเดือนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่ มูรินโญ่กับแกเรตเบล เดี๋ยวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสเปอร์แต่ว่ามันเกี่ยวกับซิตี้เนาะผมไม่พูดละกันนะครับข้ามมาที่นี่เลยนะครับมาที่ เรื่อง ราวของฟิลโฟเดนกันนะครับเรื่องราวของฟิลโฟเดนในวันนี้นะครับผมจะพูดสั้นๆตรงที่ว่าโฟเดนเองเนี่ยต้องการเล่นให้แมนซิตี้100 นัด วันนี้เขาเล่นไปแล้ว59 นัด เก็บชัยชนะได้ถึง50 นัด ความยอดเยี่ยมของฟิลโฟเดนนะผมเชื่อว่าเนี่ยโฟเดนเนี่ยเก็บชัยได้50 นัดเนี่ยจาก59 นัดนี่ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับและเชื่อว่านะครับฟิลโฟเดนจะเป็นเพชรเม็ดงามกับทีมชาติอังกฤษและความยอดเยี่ยมของฟิลโฟเดนเนี่ย มีโอกาสที่จะพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ได้นะครับก็นอกจากฟิลโฟเดนยังมีลาปอตนะในช่วงที่ย้ายมาแรกๆที่ทำผลงานแบบได้เก็บชัยชนะรวดเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับฟิลโฟเดนด้วยนะครับเขามีความภาคภูมิใจมากกับ สิ่งที่เขาทำประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแองเกลลินโยนะครับเมื่อกี้มีแฟน YouTube บอกว่าเขาอ่านว่าแองเกลลินโย ก็ผมก็เอาตามที่ท่านบอกก่อนละกันนะครับ แองเกลลินโยนะครับย้ายไปอยู่กับสโมสรไลซิกแบบถาวรนะครับด้วยค่าตัว 15.8 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญา 4 ปีครึ่งอันนี้นะครับคือผลผลิตนะครับของแมนซิตี้ที่ อย่างชัดเจนนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับและผมเชื่อว่านะแองเกลลินโยเนี่ย เขาจะมีอนาคตที่ดีกับไลซิกนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็บอกนะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ยิ่งเล่นยิ่งเยี่ยมนะครับก็ผลงานก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าไลซิกเนี่ยต้องการนักเตะคนนี้นะครับแล้วเขาก็เซ็นสัญญาไปตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะพูดถึง7ซูเปอร์สตาร์นะที่เคยเป็นนักเตะของแมนซิตี้ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะและกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกนะครับ คนที่1โจนาธาน ซานโชเราจะเคยเห็นยูนิฟอร์มของซานโชเล่นในกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในปี 2560 ค่าตัวในการย้ายทีมในตอนนั้นนะครับที่ออกจากแมนซิตี้แค่7ล้านปอนด์นะ ตอนนี้ซานโชเนี่ยจะกลับแมนยูเนี่ยสูงถึง50ล้านปอนด์แล้วนะครับเมื่อก่อนนี้เป็น100ล้านปอนด์ไงแต่ตัวเลขมันเวอร์นะครับในการทำธุรกิจในตอนนี้ซานโชเนี่ยได้คุยรายละเอียดส่วนตัวกับแมนยูไปแล้วนะครับแค่ตกลงค่าตัวและการตกลงค่าตัวล่าสุดก็อยู่ที่50ล้านปอนด์นะครับนี่คือคนที่1นะ ส่วนคนที่2นะครับที่พูดถึงก็คือแคสเปอร์ชไมเคิล ลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ตอนนี้เล่นเป็นผู้รักษาประตูให้กับ เลสเตอร์ซิตี้ก็ดูสิเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ3อ่ะนะครับก็ถือว่าเขาก็เหมือนคุณพ่อของเขาแหละเป็นถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดโลกสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลคุณพ่อของเขานะแคสเปอร์ชไมเคิลด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่3เป็นอาเดนราบิโอนะครับอาเดนราบิโอเนี่ย เติบโตกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยแล้วก็ไปคว้าถ้วยรางวัลไปทั้งหมด16ใบในปี 2018 นะครับไปเล่นอยู่ที่นู่นเลยปารีสเนี่ยคว้าแชมป์เยอะมากนะครับนี่คืออีกหนึ่งนักเตะนะแล้วก็เป็นคีรันชิเปียไม่น่าเชื่อเลยว่าคีรันชิเปียเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับเยาวชนของแมนซิตี้มีภาพอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณภาพมาในโอกาสนี้นะและคนต่อไปก็คือแดเนียลสเตอริดนะครับแดเนียลสเตอริดครับกองหน้าของลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ยสุดยอดนะครับกับเซิร์งของเขานะแล้วก็เป็นเจสันเดนเยอร์อันนี้ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับแล้วคนสุดท้ายก็คือบราฮิมดิอัสนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ขายกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรเอซีมิลานและเอซีมิลานต้องการเซ็นขาดด้วยค่าตัว30ล้านยูโรนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ7ผู้เล่นนะครับที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเช้าวันนี้นะครับทุกข่าวทุกรายละเอียดนะครับจัดให้กับแฟนแมนซิตี้ตามสัญญานะครับสรุปประเด็นสำคัญคือ1ซิตี้นะครับเป็นจ่าฝูง ถ้าวันพฤหัสนี้ชนะ จะนำห่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด13คะแนน ห่างลิเวอร์พูลนะครับ16คะแนนถือว่าห่างมาก เรื่องที่2โปรแกรมการแข่งขันในรอบ2เดือนหลังจากนี้นะครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่โหดนะมันอาจจะมีจุดพลิกผันสำหรับซิตี้ได้เพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันแล้วนะ ไม่ตัดลิเวอร์พูลจากการลุ้นแชมป์นะครับแล้วก็เรื่องราวของการเซ็นสัญญานักเตะที่จะมาเสริมนะครับมี5 striker ที่เป๊ปสนใจเขาไม่มีเมสซี่ไม่มีเนย์มาร์ก็ได้แต่ว่าเขาขอ striker ที่ผมบอกไปอ่ะฮาลัน เลาติโรมาติเนสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลูคาคูนะครับแล้วก็ในส่วนของกองกลางเนี่ยก็จะเป็นอะไรนะนอยส์เฮาส์นะครับของบรูเซียมุนเช่นกลัดบัคที่สนใจอยู่นะครับแล้วก็เรื่องราวของเควินเดบรอยนะครับที่จะลงฝึกซ้อมได้น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะลงฝึกซ้อมได้ยืนยันโดยแพทย์สโมสรนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ